มามืดหน่อยนะครับกับรีวิวกล่องนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ากล่องนี้จะเป็นอะไรนะครับ มากันเลย อันนี้เป็นกล่องที่ รอคอยมากนะครับ รอคอยมากๆเลยก็คือจริงๆมีเป้าหมายตั้งแต่ เมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ ว่าอยากจะได้มากแต่ว่า ทำยังไงก็ไม่ได้ครับ เพราะอะไรนั่นเหรอเพราะว่าตอนนั้นเป็นเด็กครับแล้วราคาตอนนี้ค่อนข้างสูงนะครับ ในครั้งนี้จึง อยากได้ครับอยากได้มากและสิ่งนั้นก็คือ นี่เลยครับนี่ อันนี้คืออะไรครับ สิ่งนี้เรียกว่า อะไรครับ ซาวเบลหรือซาวด์อะเบ้าท์นั่นเองนะครับอันนี้เป็นของที่ฮิตมากนะครับตอน เป็นยุค 90 นะครับยุค 90 รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้โหนี่มีตัวเลขอะไรด้วยเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจเลยนะครับเดี๋ยวต้องมารื้อฟื้นกันหน่อยนะครับว่า สิ่งนี้ใช้งานยังไงนี่เปิดได้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นที่ใส่ตลับเทป นะครับโอเคนะครับ นี่มีอัดได้เล่นได้กอถอยหลังกอไปหน้านะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจครับอ๋อดันออกดันออกนะครับ โอเค เป็นเครื่องแรกในชีวิตเลยนะครับลองแกะออกนี่มีถ่านด้วย มีถ่านด้วยงั้นลองกดเล่นดูนะครับ กดเล่น นี่ เล่นได้ด้วยนะครับโอเคเยี่ยมเลยนะครับแล้วกดปิดล่ะ กดปิดยังไงเอ่ย อ่ะไม่ได้ เอาออกไงเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้กดมั่วแล้วครับอันนี้ไหม ไม่ได้เอากดหยุดยังไงล่ะ หรือตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ หยุดเล่นครับหยุดยังไง เอาละครับมือใหม่จริงๆครับ หรือตัวนี้ไม่ใช่ เอาแล้วละครับปุ่มครับปุ่มหยุดอยู่ไหนปกติจะมีปุ่มหยุดนะครับตอนนี้ผมหาปุ่มหยุดไม่เจอครับ เอาแล้วครับมีใครรู้บ้างครับ ช่วยแนะนำผมหน่อยครับอ๋อตรงนี้ครับมีปุ่มกดนี่ เจอแล้วครับเห็นไหมครับสี่เหลี่ยม กดได้เลย นี่ เดี๋ยวไว้มีตลับเทปมาแล้วผมจะลองให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ